สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ วันนี้ก็จะมาชวนคุยในหัวข้อเรื่องนะครับ การฝึกสมาธิ จากความสนใจ กลายเป็นความจำเป็นนะครับครับ ครับ ก็ปัจจุบันนะครับ ในเรื่องของการฝึกสมาธินะครับ ก็ เป็นที่นิยมโดยทั่วไปนะครับของคนทุกสาขาอาชีพนะครับ แล้วก็ตลอดถึง คนทั้งโลกเลยก็ว่าได้นะครับ ทั้ง ฝั่งตะวันตกนะฮะแล้วก็ตะวันออกนะครับ ครับ ก็ในฝั่งของยุโรปนะครับ ในฝั่งของตะวันตกเนี่ยจริงๆแล้วก็ เป็นอะไรที่ นิยม มานานนะครับ แล้วก็ ในช่วงหนึ่งนะครับ กระแสความนิยมตรงนี้ครับก็ กลับเข้ามาทางตะวันออกนะครับ จริงๆแล้วในเรื่องของ การฝึกสมาธิอะไรต่างๆนะครับ อย่างในบ้านเราเนี่ยครับ มันก็เป็นสิ่งที่มีอยู่แล้วนะครับครับ เป็นสิ่งที่มีอยู่แล้วนะครับ เป็นจะว่าไปก็ อยู่ในชีวิตประจำวันเลยก็ว่าได้นะครับครับครับ เรื่องพวกนี้นะครับครับ ทีนี้ อย่าง การฝึกสมาธินะครับก็ เป็นเรื่องของ วิทยาศาสตร์นะครับ จริงๆแล้วก็มี ทาง นะครับผู้เชี่ยวชาญนะครับ ก็เอาไป เป็นนักวิทยาศาสตร์นะครับ ก็ นำไปทดลองนะครับครับครับก็มีเป็นข้อมูลอะไรนะครับ คือ ทำให้เกิดการพัฒนานะครับคลื่นสมองนะครับ อันนี้นะครับ ก็จริงๆแล้วมันก็เป็นการปรับคลื่นสมองนะครับ ให้เรา สามารถนะครับ อยู่ในสภาวะที่ เราใช้ชีวิตได้ดีนะครับ แก้ปัญหาอะไรได้ดีนะครับครับ อันนี้ก็ คือการฝึกสมาธินะครับ จริงๆแล้วก็ตามหัวข้อนะครับ คือการฝึกสมาธิจากความสนใจนะครับ กลายเป็นความจำเป็นนะฮะ คือสมาธินะครับ มันจริงๆแล้ว มันเป็นความจำเป็นนะครับ มันเป็นความจำเป็นที่ว่า จากความสนใจเนี่ยมันเป็นความจำเป็นตรงที่ว่า คืออย่างหนึ่งนะครับ อย่างเช่นว่า เราอยู่ใน สิ่งแวดล้อมนะครับที่มีพลังอารมณ์ ของหลากหลายนะครับของคนนะครับ คือบางทีเราไปที่ที่มันมีคนเยอะๆนะครับอาจจะไปเจอ อะไรก็แล้วแต่นะครับไปตลาดหรือว่าไปเจอ สังคมอะไรเนี่ยนะฮะที่เขากำลัง คุยเรื่องอะไรสักอย่างนะครับอาจจะเป็นเรื่องที่ว่า เรื่องทั่วไปนะครับ ทีนี้บางทีเราก็ไปเจอ พลัง อารมณ์ของคนนะฮะบางทีมันก็หลากหลายนะฮะบางทีก็คนก็อารมณ์ดีบางคนก็อยู่ใน อารมณ์ที่รุนแรงอะไรเงี้ยครับอารมณ์ โกรธเกรี้ยวกราดหรือว่า อารมณ์ที่เลื่อยเปื่อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ คือตรงนี้ คือพอเราไปอยู่ในณช่วงเวลาหรือว่าจุดจุดนั้นนะครับก็คือถ้าเราไม่มี สมาธินะฮะเราก็จะ อารมณ์เราก็จะเลื่อนไหลนะครับไปตาม คนที่เราอยู่ด้วยนะครับครับ คือการฝึกสมาธิเนี่ยมันเหมือนกับว่า คือถ้าเรา มีสมาธิอยู่กับตัวนะฮะมันเหมือนกับว่า เรามีสิ่งป้องกันนะครับเหมือนเรามีสิ่งป้องกันคือ เรากลับมาอยู่ในตัวเองแล้วก็มันเหมือนกับเราอยู่ในบ้านนะครับอยู่ในบ้านกระจกใสๆแล้วก็ เรามองออกไปอะไรเงี้ยนะครับคืออารมณ์ภายนอกเนี่ยมันไม่เข้ามานะครับ ครับแล้วก็เราทำให้เราเห็นอะไรชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับครับ คืออย่างที่สองนะครับคือสมาธิเนี่ย มันก็จะช่วยเรานะครับในเวลาที่เราอยู่ในสถานการณ์ ที่มีเวลาจำกัดนะฮะแต่เราต้องตัดสินใจอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับครับ คือถ้าเรามีสมาธิเนี่ยมันก็ จะช่วยในการตัดสินใจของเราได้ดีมากๆนะครับตรงนี้มากๆเลยครับ คือถ้าเปรียบกับว่า ถ้าเราไม่มีตรงนี้เลยนะครับมันก็จะ ค่อนข้างที่ขาดความแม่นยำนะครับขาดความแม่นยำแล้วก็ บางทีก็อาจจะ ตัดสินใจอะไร นะครับผิดๆไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ทีนี้ถ้าเรามีตัวเนี้ยมันก็สามารถช่วยเราได้นะครับช่วยในการตัดสินใจ ในสถานการณ์ที่มีเวลาจำกัดนะครับให้เราเลือก คือช่วยในการตัดสินใจให้มันถูกต้องนะครับครับ ก็ข้อที่3นะครับ คือท้ายที่สุดมานะครับก็ การฝึกสมาธินะครับการ เนี่ยมันก็จะนำไปสู่ ปัญญาการหยั่งรู้นะครับปัญญาการหยั่งรู้ หรือเราจะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่ามันเป็น ปัญญาการหยั่งรู้นะครับในการคิดสร้างสรรค์นะครับ ครับตรงนี้ก็ คือ เปรียบเสมือน นะฮะแสงจันทร์นำทางในยามค่ำคืนนะครับ ครับอารมณ์มันก็จะประมาณว่า คือเวลาเราเดินทางตอนกลางคืนนะครับ คือเราไม่มี ไฟฉายนะฮะ เราเดินไปแล้วมันไม่มีรถนะมันไม่มีไฟฉายอะไร เราเดินทางในตอนกลางคืนเนี่ยมัน คืออารมณ์นั้นนะครับคือ เรา มันไม่มีอะไรเลยแล้วเรามองขึ้นไปบนฟ้าเนี่ยครับ มันก็จะมีแต่แสงพระจันทร์นะครับแสงพระจันทร์ดวงเดียว นะฮะ คือมันมีแต่แสงพระจันทร์ดวงเดียวที่ ช่วยนำทางนะฮะคือให้เราสามารถ เดินทางได้นะครับคือ ในยามค่ำคืนนะฮะในคืนที่ว่ามันมืดนะครับมันมืดมันไม่เห็นทางเดิน นะมันไม่เห็นทางเดินมันไม่เห็นสิ่งแวดล้อมนะครับ แล้วก็พอมันมีแสงพระจันทร์นะฮะหรือแสงจันทร์เนี่ย สวยๆนวลๆนะฮะ ไอ้ตัวเนี้ยครับมันก็เปรียบอย่างนั้นนะครับมันก็เปรียบเสมือนว่า มันเป็นสิ่งที่ ช่วยนำทางนะครับในการเดินทางของเรานะครับ ในการใช้ชีวิตของเรานะครับ ทุกๆวันนะครับ ทุกวินาทีทุกนาทีนะครับ ครับอันนี้ก็ เป็นสิ่งที่ความจำเป็นนะฮะมันอยู่ ในการใช้ชีวิตของเรานะครับใช้ชีวิตที่ธรรมดาธรรมดานี่แหละครับแต่ว่าการฝึกสมาธิเนี่ยมันมีประโยชน์นะครับแล้วก็มันมีความจำเป็นแบบนี้ครับ ครับวันนี้ก็ เท่านี้ครับก็สวัสดีครับทุกท่านครับสวัสดีครับ